สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกับน้ามน พาลุยได้คือเก่าพี่น้อง เมื่อวานนี้พากันไปหาเลาะเบิ่ง น้ำมันแห้งไหมครับ น้ำมันขอนเนาะครับ ก็เลยสิพาไปหาเลาะเบิ่ง มื้อนี้ก็สิพาเอาแหไปครับ มื้อนี้เตรียมของแล้วครับพี่น้อง ระยะทางก็ประมาณจัก 4 กิโล 5 กิโลนะครับ ก็อยู่ฮอดหนองนะพี่น้องเนาะ ก็ส่งเป็นครึมๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็ไปเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าได้นัดลุงมนแล้ว เดี๋ยวลุงมนเราสิว่าขี้ตั๋วเรา <laughs> อ่ะ ไปพ้อกันที่หนองเลยครับพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ก็มาฮอดห้วยแล้วครับผม หลังจากพากันเดินทางมาประมาณจัก 4 กิโล 5 กิโลพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดห้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นห้วยบ้านหนองบัวเงินครับพี่น้อง นะครับ อากาศครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีอยู่ครับ ฝนก็ยังสิตกนี่ เมื่อวานน้ำมนต์พากันมาเลาะเบิ่ง แดดเปรี้ยงๆ อยู่พี่น้อง มาเลาะเบิ่ง ก็เห็นน้ำมันแห้งแล้วก็เลยสิมาหาเบิ่งของเทียมนี่ปลานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ห้วยน้ำมนต์ที่พามาเล่นครับมื้อนี้ครับ ข้างเทิงครับเป็นหญ้าเขียวๆ ครับ น้ำอยากแห้งแล้วพี่น้องครับ บัดที่นี่แห้งแล้วครับ มันก็เหลืออยู่นาลุงครับพี่น้อง ครับ เป็นบวกน้อยๆ นี่ครับ ถ้ามีปลาขาวน้อยบ่อนอยู่พี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิมีปลาบ่เนาะนะครับ เห็นบ่ ปลาบ่อนพี่น้อง มีปลาน้อยบ่อนอยู่ เอาจังใดมาลุยกันครับ ตอนนี้ลุงม่วนก็กักด่างอยู่พี่น้อง กักด่างครับ ครับ ข้างเทิงแห้งแล้งหมดแล้วครับพี่น้อง แห้งคักหลายครับ ที่จริงบ่กักก็ได้ครับด่าง แต่ว่าก็หย่อลงแล้ว กักเพื่อให้พื้นที่มันเหลือน้อยลงพี่น้อง นี่แหละครับ หม่องนี้ละหม่องเฮาสิหว่านกันพี่น้อง ก็เป็นตาน้ำครับ จักสิหมานบ่หมานได้พี่น้องครับ ครับ หมานบ่หมานเฮาก็มาเบิ่งกันทีนึงเนาะครับ ถ้าลม ลมครับ ลมบ่ลุงม่วน ลมบ่ โอ้ ลมครับพี่น้อง ข้างล่างเป็นเลนไหม เป็นย้อนนี่ปลาน้อยบ่อนแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ วันนี้ลุงม่วนก็เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง มีปลาบ่เนาะ เป็นยังไงลุงม่วน
ฮะ หอยครับ หอย
หอย
ครับ
ได้หยังเอานั่นนะเฮา <laughs> ใส่ถุงเขียว ใส่ถุงเขียว เอามาหากินได้หยังเอานั่น ได้หอยเอาหอย ได้ปลาเอาปลา
ล้างแผลดีๆ ครับ โอ้ย กินนี่อย่างนี้ ล้าง ล้างดีๆ ว่าหลายๆ บาทมันปานนี้มันได้จับปลาขาวเลย มันไปเรียนอยู่คลองไผ่เลยเนาะ เนี่ย เห็นไหม ขนาดบ้านหมากเห็นบ่ ขนาดนี้ นี่ ปลาข้าว
บ่หมานหรอกครับพี่น้อง บ่หมานครับ เดี๋ยวสิพาลุงม่วนย้ายไปหม่องแล้วครับ ย้ายไปหมายอื่นพี่น้อง หม่องนี้ปลาขาวบ่อนดีอยู่ แต่ว่าโลมหลายครับ เดี๋ยวย้ายหมายครับ พุ้นละสิไปเบิ่งทางเทิงพุ้นละ หม่องเที่ยดินมันบ่โลม อันนี้โลมครับ เป็นเลนพี่น้อง เลนโลมหลายครับ ห้าวกับว่าเขาเข้า ปลาเข็ง
ลุงสอง
ไปลุงสอง ไปหมายสอง
ไปลุ้นกันอยู่เลย
หมายนี้ไม่หมานแล้วครับ หมายนี้ไม่หมานแล้ว หมายนี้ นี่ครับพี่น้อง หมายสองครับ นี่มาหม่องที่สองแล้วครับพี่น้อง ครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิ หม่องนี้สิหมานบ่ครับ น้ำขาดวังครับพี่น้อง
เจ้าได้มาทางนั้น ถ้าเกิดเดี๋ยวบ่ได้แจ้งปัน มันเบียด
นี่หมายสองครับพี่น้อง เป็นเงาะหมากกะทันแห้งครับ นี่ครับ ไปมื้อเช้านี่หม่องนั้นบ่มีปลาครับพี่น้อง ดินโลมหลาย ก็เลยพาลุงม่วนมาเบิ่งหมายสอง <coughs> พอดีมาพ้อพี่เพิ่นเล่นอยู่นี่ก็ลุยนำกันเลยครับ สามคนมื้อนี้ <coughs> ครับ มาหม่องนี้มาพ้อพี่เพิ่นครับ อันนี้มาเก็บตกครับพี่น้อง มาหัวเก็บตก เอาหว่านแหลงน้ำแล้วครับ งวน โอ้ ผักบุ้งก็งามนะผักบุ้ง
โอ้ย อยู่หั่นงามงาม
แม่นบ่ครับ
ผ่านมามันหั่นนะ
บ่ได้ บ่ได้ปลาเก็บผักบุ้งนะ บ่ได้ปลาเก็บผักบุ้ง
<laughs>
วันสองครับ มันต้อง
วันไกลเนี่ย ดึกลงกลาง
เอาวงสวิงของคุณพี่เพิ่นครับ พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็หากินอยู่แถวนี้ครับ เอาละครับ เริ่มลุยกันแล้วพี่น้อง
นำแล้ว ท่านมาเนาะ
นี่ครับ เฮ้ย ปลาดุกขึ้น เห็นฮอดหัวพี่น้อง
เห็นฮอดหัวหมด
แต่ว่าจักสิทันบ่ทัน
ปลามาเปลี่ยนกัน มันมีเปลี่ยนให้เหรอ ไปเลยมัน กินนั่นกินนั่นนี่สิ
หมานบ่น้อ วังสองนี่พี่น้อง <laughs> วังสอง วังสองสิหมานบ่หมานนะครับ วังแรกได้ปลาเข็งน้อยตัวเดียว <laughs> โอ้
จังสั่นแล้วมันลอดตาดิ ปลาเข็งลอดตาเสือเนาะ โอ้
ครับพี่น้อง กำลังสิถามกัน ปลาหลุดมือแล้วครับ ปลาเข็งโตใหญ่ครับ โอ้ย แหจักเส้นครับเนี่ย
แหบ่แม่นห่วย โป้แกงหมูอยู่นี่
โอ้ย แหโป้แกงครับ น้ำลาปลาเข็งไง น้ำลาปลาเข็งไง โอ้ บ่แม่นแหดอกนี่ ซุ่ม
แหคือซุ่มอยู่ว่าติ
ซุ่มใหญ่ โอ้ ครับ เซียนขวัญเพิ่นนำเอาปลาเข็งใหญ่จนได้พี่น้องไปนะครับ เออ นั่นดีครับ พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ อ่ะ มันๆ เซียนขวัญ
มันมันมาเลย เล็กๆ อยู่แล้ว ของแท้
มุดบาดเลย โอ้ย ถืกหลุมนี่พอดี มุดพอดีแล้วบางนี้ ส่ง
อยู่ของมุดพอดีเลย
พวกกระเทือนงุ่ม
นะ
ว่าได้ทีเดียว
เฮ้ย ลูกเฮ้ย มันหนักอุบาทแท้
ว่าได้ทีเดียวเหรอวะ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปแหผมมาเลย อ๋อครับ ท่านขวัญเพิ่นพ้อปลาพี่น้อง โอ้ ปลาค่อตัวงามครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปลาโท ปลาโท นี่นะครับ เอาละครับพี่น้อง ตัวแรกครับ หมานแล้วครับ
หมาน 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 เดี๋ยวมันคุณเอเล่มันก็สิว่าไหม เออ
แม่นแหละ
เออ แม่นเพิ่นละ คันคุณเอเล่
โอ้ ผู้บุงเป็นเนาะ
นั่นเด้
นี่ครับพี่น้องครับ นั่นครับ โอ้ ครับ ปลาเข็ง มีปลาค่อก็มีครับพี่น้อง อ่ะ มันๆ นะครับ
มันบ่นะ ว่าอยู่มันต่ำยังยิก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 วะ
โอ้ นี่แหละครับ เซียนของแท้ครับ เห็นน้ำขุ่นน้อยเดียวครับ ล้นกับเบิ่งออกเลยเป็นปลา <laughs> สุดยอดครับ อ่ะ ลุงม่วนมุดแล้วพี่น้อง
ข้าวบ่ถืกมัน ข้าวบ่ถืก
อ่ะ มุดอีกแล้วครับ สูนปลายังบู้เพิ่นว่าเพิ่นสูนปลา
โอ้ย ปลาเข็ง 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 ว่าเป็นปลากดบ่ได้ ปลาเข็ง
ปลาเข็งคือมี
โอ้ย ปลาเข็งหยังคือมีหยังเนาะ
มันปักตีนไหม
ว่า
เออ
โอ้ มันตั้งขึ้น
แต่มันตั้ง ปลาเข็งเนี่ย
ครับ ใส่ ใส่ เบิ่งใหม่เด้อ ครับพี่น้องครับ ปลาเข็งลุงม่วนหมานแล้วครับ
ปลาเข็งหัวตะส่วนปลา
เอิ้นขวัญแน่ เอิ้นขวัญแน่ล่ะ
มาเด้อ ขวัญเอ้ย ปลาเข็ง โอ้ย ดูว่าปลากดที่แรกอะ ปักตีนเนี่ย
ครับ เอิ้นพี่น้องเขากินข้าวเนี่ย
พี่น้อง พี่น้องกินข้าวเด้อบ้านนี้
ครับ
มั่งพาเขากัน
หาข้าวให้ปู่กันนะ เที่ยปู่เพิ่นเนาะ เด้อปู่เด้อ กินข้าวนำกันครับ ข้าวแซ่บเด้อปู่ ลูกหลานมันๆ ครับ
ต้องมั่งพักเขาก่อนตัวเจ้า
นี่แหละครับพี่น้องกับข้าว ครับ มีทอดเนื้อครับ มีแจ่วครับ กินแบบอีสานอีสานเลยครับพี่น้อง ครับ
โอ้ย ก็ธรรมดาละ ป่านนี้แล้วเขาเจ้ามาเอาตำพุ่นไหม พุ่นไหม ลักดังเขาเจ้าไหม ลุงสูงไหม บอกเขาเจ้ามาเอาไหม พุ่น ขนาดบ่บักท่วมหัวยืนมื่นหมด
เอายาวเลยเฮา ตำเบิ่ง ปลาแดกตอนเมียตำให้
ว่าแต่มันสวบอยู่ข้างฝั่ง แต่มันแสบอยู่กระสังนี่มันดังแฮง ปุ๊ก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 ขึ้น ปลาเข็งแม่กับปลาเข็งผู้
แม่น
กังใส่กัน <laughs> หยอกกันเด้อ
ตอนมื้อนี้อากาศมันดีดอก บ่ร้อนดอก เปิดไว้แล้ว บางเทื่อเราก็ได้ยิน บางเทื่อเราก็บ่ได้ยิน โอ้ ทอดไข่พี่น้อง กินอยู่ทุ่งนา แซ่บแซ่บ
ไอ้น่าแซ่บๆ เลย จ้ำแจ่วซื่อก็แซ่บเด้ อยู่ทุ่งนา
แม่น
โอ้ นั่น เห็นบ่ ขึ้นนะหั่น หั่น มองหน้าแฮวมันหวานเพ้อเวอร์ เพ้อเวอร์ว่าหั่น เห็นบ่พ่อใหญ่ เห็นบ่บ่อนน่ะ นี่หยังซั่นอยู่นี่ หวานดีเด้อ
หวานบ่
หวานครับหวาน หวาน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 กล้วยก็ได้
เอาดิ
กินของ
ดิ
ข้าวละของหวานตัว
เดใส่ของถือเด เออ โอ้
กล้วยนะครับ บัดนี้กล้วยเด้อ บัดนี้
หวานน่ะกินของคาว หวาน หวานแล้วว่าอีบ่
หวานหวานหวาน
ก็จะกล้วยอีหยังดอก มันกล้วยอีหยังดอกครับบางที
เขาเอิ้นกล้วยหยัง กล้วยอิหยังนะ เขาเอิ้นหยังดอก
อ่ะ ปูเนาะ ปูครับ ของคาวแล้วกินของหวานเด้อ ปูเด้อ กล้วยหน่วยบักใหญ่ครับพี่น้อง
หวานแต่เนี่ยมันอยากเละหน่อยเนาะ
เซียนปลาไหลพี่น้อง หาปลาไหล โอ้ พี่น้องครับ พอดีมาพ้อเซียนปลาไหลครับพี่น้อง ลองดูครับปลาไหลใหญ่ โอ้ โตบักใหญ่เลยครับพี่น้อง สองตัววะ
สอง
สองตัวเลยวะ
สอง โอ้ ตัวนึงบ่ใหญ่ปานใด
พุ่นครับ สองตัวพี่น้อง
มันมีใส่เบ็ดสี่หลัง สี่หลัง มื้อเช้าได้สามตัว
แม่นบ่
โลครึ่ง หมู่บ้านก็สามตัว โลครึ่ง
โอ้ ปลาไหลเขาขายกันจังไดครับ
โล 200
โล 200 โอ้
มันแพงแน่ แม่นนั่น แมงกอก
โอ้ แมงกอกแพงหลายบ่ครับ
โอ้ น้องว่าโลละ 1,200 พุ้น
โอ้ย ครับพี่น้อง แมงกอก
บ่อยากเลย
<laughs> โลละ 1,200 นี่ครับ เซียนปลาไหลของแท้ครับพี่น้อง
ปลาไหล
โอ้ ปลาไหลใหญ่ครับลุงนวล
ตัวน้อย
เซียนขวัญพ้ออีกแล้วครับปลา
ปลาดุก
ฮะ
เตะมันปลาดุก
ปลาดุก โอ้ บ่แม่นปักตีนแล้วบ่
ฮะ
ปักตีนไป
ปักแล้ว
โอ้ นั่นดิ โอ้ ปลาดุกกำลังดื้อ
ปลาดุกกำลังมึน ออกทางไหนล่ะ คือออกยากแท้ นั่น
นะครับ โอ้ งามงามครับ งามงาม โอ้ ปลาดุกคือขาวเลยเนอะ มันขาวน้ำน้ำเนาะ
โอ้ย เตะมันพอดียังวะ
เตะพอดีเลยว่าปักบ่ล่ะ
ปักอยู่
ห่วย ว่าปวดบ่
ดิ๊กบัดหนึ่ง นี่มันบ่แม่นปลา ดิ้นดิ๊กบัดหนึ่ง โอ้ย กะติดมันรุ่นนี่ล่ะปลา บ่ใช่บ่อนอยู่หั่น
ปวดบอกเด้อ ยาใส่ให้อยู่
นี่ยาให้ผมนี่
นี่ล่ะ
นี่ล่ะ งานยาอันนี้ดอก
ฮะ
นั่นครับ
ปนอยู่ ได้ปนอยู่
โอ้ ครับ นี่เด้ ให้พ่อปนพ่อแกงอยู่ครับพี่น้อง
ปนแกงอยู่ ปนแกงย้อนอยู่
มัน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 
เออ ว่าตัวขาวเนาะ ปลาดุกเนาะ
แม่น น้ำมันขาวเด้ ครับผมพี่น้อง บัดนี้ก็ฮอดเวลาสิกลับบ้านแล้วครับ เบิ่งปลาพรานเฮาครับ อันนี้ปลาพรานขวัญครับพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ ปลาเข็งมีตัวงามนะพรานขวัญเนาะ ครับ ปลาเข็งมีตัวงามครับ อันนี้ของลุงมุ่นครับนี่ ปลาน้อยดอกครับ ปลาขาวปลาขี้เดือด ปลาเข็งครับพี่น้อง ในของนี่ก็มีปลาเข็งสองสามตัว ครับ
ปลาเข็งก็ตัวงามเด้อ ปลาเข็งเนาะ คนเนี่ย งามอยู่
เอา สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำมนต์พาลุยพี่น้อง ครับ ฝากติดตามช่องน้ำมนต์พาลุยเด้อครับ กำลังใจจากพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ เอา สวัสดีครับ
ครับ
กลับแล้วครับผม นั่นครับ มันๆ
มันๆ มันๆ
ไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ